สำหรับ EP นี้นะครับ Practice คือการ ใช้ NTP นะครับมาแสดงบนหน้าจอแล้วตั้งเวลาตอน 50 นี่เป็น EP ที่ 7 นะครับ กับแบบเรียนรู้ออนไลน์รายวิชา Internet of Things นะครับ EP ที่ 7 เนี่ยเราจะพูดเกี่ยวกับ NTP ครับหรือ Network Time Protocol นั่นเองนะครับ ประโยชน์และแอปพลิเคชันที่เอาไปใช้งานนะครับ ตัว NTP ก็คือ Network Time Protocol นะครับ ก็คือการดึงวันเวลาเอามาใช้งานนะครับ เราต่อร่วมอยู่กับ NodeMCU นะครับ อาจจะแสดงบนหน้าจอที่เป็นเวลานะครับ หรือเอาเวลามาแล้วเอาไปตั้ง ปลุก เช่น ตอนเที่ยง 6 นาทีให้หลอดไฟสว่าง ให้พัดลม ให้แอร์ ให้เครื่องยนต์ใดๆทำงานนะครับ มาต่อกันที่การเขียนโปรแกรมสำหรับ EP ที่ 7 นะครับ เดี๋ยวให้ผู้เรียนทุกท่านนะครับ เปิดไฟล์ตัวอย่างนะครับ ที่ชื่อ iot_ep7_ntp นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ เมื่อผู้เรียนทุกท่านนะครับ เปิด โค้ดตัวอย่างขึ้นมาแล้วนะครับ อย่างแรกที่เราต้องเจอคือ include library ครับ เหมือนโปรแกรมก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น DHT หรือ OLED นะครับ เราต้อง include library มาก่อนนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ เนื่องจาก EP นี้นะครับ เราจะใช้ Wi-Fi นะครับ แล้วก็เวลานะครับ เรา include library 3 ตัวนะครับ ที่ชื่อว่า esp8266 Wi-Fi esp826 Wi-Fi Multi นะครับ แล้วก็ Time นะครับ EP ทั้ง 3 ตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องติดตั้งเพิ่มนะครับ เนื่องจากมันถูกติดตั้งมาในโปรแกรม Arduino IDE แล้วนะครับ ส่วนการตั้งค่านะครับ อย่างแรกเลยนะครับ บรรทัดที่ 12 นะครับ Wi-Fi Multi ตัวนี้นะครับ เราจะใช้ชื่อว่า Wi-Fi พิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็ M ตัวใหญ่ แล้วก็ Multi ครับ เราจะใช้ชื่อนี้ในการเรียกใช้งานฟังก์ชันที่เป็นเกี่ยวกับ Wi-Fi ทั้งหมดนะครับ ต่อไปบรรทัดที่ 13 กับบรรทัดที่ 14 นะครับ เป็นการตั้ง SSID นะครับ แล้วก็ Password SSID นะครับ ก็คือชื่อของ Wi-Fi นะครับ สมมติว่า Wi-Fi ที่บ้านของท่านนะครับ ชื่อว่า IoT 2020 นะครับ อันนี้คือชื่อ หรือถ้าเป็นมือถือฝั่ง Android นะครับ ก็จะเป็น default ว่า Android AP นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ your pass นะครับ ก็คือ password นะครับ เช่น PSISS 1 W 123 อันนี้คือ password นะครับ ก็แล้วแต่ว่ามือถือของท่านนะครับ จะใช้ password ที่เป็นของ Wi-Fi ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัว Wi-Fi นะครับจากมือถือก็ได้นะครับ จากที่บ้านก็ได้นะครับ ก็ดูว่าเราตั้งชื่อยังไงนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ เป็นการ ตั้งค่าเกี่ยวกับเวลานะครับ อย่างแรกคือ time zone นะครับ ประเทศไทยเรานะครับอยู่ในโซนบวก7นะครับ แล้วก็บรรทัดที่ 19 ถึงบรรทัด 21 นะครับ อันนี้เป็นการ ประกาศชื่อของเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะไปดึงเวลามาทั้งหมด 3 ตัวนะครับ อันนี้ก็หาได้ทั่วไปจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าสมมุติว่า 3 ตัวนี้ใช้งานไม่ได้ก็หาได้ทั่วไปเลยครับ ก็ NTP server นะครับ บรรทัด 22 นะครับ DST นะครับ อันนี้เป็น เวลา shift สำหรับหน้าหนาวแต่บ้านเราไม่ได้มีผลนะครับ ก็ใส่0ไปนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับใน loop ของ Setup นะครับ ใน loop ของ Setup ใน loop ของ Setup เหมือนเคยครับ ทันทีที่เราจ่ายไฟให้ NodeMCU นะครับ โปรแกรมก็จะถูกมาที่ Setup 1 ครั้งเพื่อตั้งค่านะครับ จากนั้นก็จะไปที่ loop เพื่อทำงานนะครับ ใน Setup นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดู อย่างแรกคือมีการเรียกใช้งานนะครับ เรียกใช้งาน Serial Monitor นะครับ ต่อไปนะครับ Wi-Fi Multi นะครับ 2 ตัวผมใช้ 2 บรรทัดนะครับ ในกรณีที่ Wi-Fi ตัวใดตัวหนึ่งดับนะครับ มันก็จะไปต่อให้อีก 1 ตัว อย่างเช่นเมื่อกี้ที่เราตั้งค่าข้างบนนะครับ คือ IoT 2020 นะครับ ชื่อก็จะมาปรากฏตรงนี้นะครับ แล้วก็ Password ปรากฏตรงนี้นะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งคือผมสามารถเขียนในนี้ได้เลย เช่นมือถือของผม ผมปล่อยเป็น Hotspot ที่ชื่อว่า Android AP นะครับ แล้วก็ Password IF นะครับ ตามนี้หรือนะครับของใครจะเพิ่มอีกนะครับ สมมติว่าต้องการเพิ่มอีกหนึ่งบรรทัด สมมุติว่าบ้านของท่านนะครับมี Wi-Fi 3 ตัวก็ Copy มาวางนะครับ สมมติว่า Wi-Fi ของท่านชื่อว่า Year 2020 นะครับ Password อาจจะเป็น สมมติว่า 1 2 3 5 T H อย่างนี้นะครับก็ได้นะครับ ส่วนต่อมาบรรทัดที่ 31 นะครับ จนถึงบรรทัดที่ 34 อันนี้จะเป็นการเช็ค Wi-Fi นะครับ ถ้าเกิด Wi-Fi ยังไม่ถูกเชื่อมต่อนะครับ มันก็จะวนนะครับ เนื่องจากเราใช้คำสั่ง while นะครับ แล้วก็ทาง Serial Monitor นะครับ จะปริ้นคำว่า Wi-Fi not connect มา แต่หลังจากที่ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะโชว์คำว่า Wi-Fi connected ครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของเวลาครับ อันนี้เป็นการตั้งค่าทั้งหมดนะครับ time zone คือ 7 เมื่อกี้นะครับ DST นะครับ แล้วก็ชื่อของเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะครับ ก็เป็นการเชื่อมต่อ นะครับ ว่าเช็คว่าเชื่อมต่อได้หรือยังนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับการ setup ต่อไปนะครับ ใน loop นะครับ ใน loop คือการทำงานนะครับ ผมตั้งให้เป็นฟังก์ชันย่อย 2 ตัวนะครับ คือเช็ค Wi-Fi กับ now string นะครับสำหรับเช็ค Wi-Fi นะครับ เช็ค Wi-Fi ตัวนี้นะครับ เป็นการเช็คทุกครั้งนะครับ หลังจาก เข้ามาใน loop ปุ๊บเช็คก่อนว่า Wi-Fi นั้น ทำงานอยู่หรือเปล่านะครับ ก็เรียกฟังก์ชันย่อยที่ชื่อเช็ค Wi-Fi นะครับ เช็ค Wi-Fi ก็จะชี้มาที่นี่นะครับ แล้วทำการเช็คว่า ยังเชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่ไหมนะครับ เสร็จจากฟังก์ชันย่อยที่ชื่อ check Wi-Fi เสร็จปุ๊บ ผมเรียกฟังก์ชันย่อยที่ชื่อว่า now string นะครับ now string ก็กระโดดมาตรงนี้นะครับ now string นี่ครับอันนี้เป็นรูปแบบแพลตฟอร์มที่ใช้งานอยู่แล้วนะครับ ก็คือการสร้างตัวแปรมา 1 ตัวนะครับ tmp นะครับ แล้วก็ไปดึงค่าปี เดือน วัน ชั่วโมง นาที แล้วก็วินาทีมา จากนั้นนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง serial.println แล้วก็เอา tmp now นะครับ เอามา โชว์นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ผลการทดลองอันนี้กันนะครับ ก็ เสร็จแล้วก็สามารถอัปโหลดได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนที่จะอัปโหลดก็ดูตรง Tool นะครับ แล้วก็ดูตรงบอร์ดนะครับ NodeMCU นะครับ ถูกไหม พอร์ตถูกไหมนะครับ เสร็จแล้วเราอัปโหลดได้เลยครับ กด Ctrl U เอาละครับ หลังจากอัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ done uploading นะครับ ก็มุมขวาด้านบนเหมือนเดิมเลยนะครับ Serial Monitor กดเปิดมาครับ แล้วก็อย่าลืมตั้ง baud rate ให้ตรงนะครับ อย่างในโปรแกรมก็คือ 115200 นะครับ ตัว Serial Monitor ข้างล่างนะครับ 115200 นะครับ ช่วงแรกคือการเป็นการเช็ค Wi-Fi นะครับ หลังจากเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นการโชว์ค่านะครับ ก็โชว์ค่าปีเดือนวันนะครับ แล้วก็ชั่วโมงนะครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะทำนาฬิกาปลุกอย่างง่ายนะครับ ก็เอาฟังก์ชัน NTP ตัวนี้นะครับ ไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะลองฟังก์ชันที่เป็นง่ายๆนะครับ สร้างตัวแปรมา 1 ตัวนะครับ ชื่อว่า สมมติว่าตัวแปรตัวนี้นะครับ ชื่อว่า sec แล้วกัน sec คือตัววินาทีนะครับ ให้ค่าเริ่มต้นอยู่ที่ 0 นะครับ แล้วก็เรามาดูใน now string นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บค่าที่เป็นวินาทีนะครับ ก็ให้ copy ตรงข้างในวงเล็บตรงนี้นะครับ copy มาครับ แล้วก็ตัวแปรที่ชื่อว่า sec เมื่อกี้ที่เราสร้างขึ้นนะครับ ก็ให้เก็บค่าวินาทีไปครับ แล้วก็ปิดบรรทัดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเขียนเงื่อนไขกันใน loop นะครับเปิด loop ออกมานะครับ หลัง delay ตรงนี้นะครับ เราก็ใส่เงื่อนไขมาคือ if นะครับ ให้มันทำสักหนึ่งอย่างนะครับ นอกนั้น else คือ else นะครับโอเค ทีนี้ใน sec ครับ ใน sec ถ้า sec มีค่ามากกว่า 30 นะครับ มีค่าวินาทีมากกว่า 30 นะครับ เดี๋ยวเราจะให้โชว์ค่านะครับ serial.print นะครับ serial.print นะครับ ให้มันโชว์คำว่า โอเคนะครับ เป็นวรรคนะครับ ถ้าไม่ใช่นะครับ ถ้าไม่ใช่ ให้มันโชว์อีกคำหนึ่งอะไรก็ได้ สมมุติว่าคำว่า none นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับ กดอัปโหลดได้เลย หลังจากอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปเปิด Serial Monitor ขึ้นมามุมขวาด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นช่วงเวลาที่มีค่านะครับมากกว่า 30 นะครับ มันก็จะขึ้นโอเคแบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นโอเคแบบนี้นะครับ แต่ถ้านอกนั้นนะครับคือค่าน้อยกว่า 30 นั่นเองนะครับ มันก็จะขึ้นว่า none นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ ครับตัวข้างหลังนะครับ คือตัววินาทีตรงนี้นะครับ ถ้าค่ามีค่ามากกว่า 30 นะครับ มีค่ามากกว่า 30 นะครับ มันก็จะโชว์คำว่าโอเคนะครับ แต่ถ้าน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าคือตรงนี้นะครับ มันก็จะเลือกคำว่า no none นะครับ ทีนี้เราสามารถไปประยุกต์ใช้กันครับ ถ้าเป็นสั่งให้หลอดไฟสว่าง หลอดไฟดับก็มาเปลี่ยนเงื่อนไขตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปตั้ง pin mode นะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับ practice EP นี้นะครับคือ NTP นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา NodeMCU นะครับ ดึงวันเวลามาแล้วก็ตั้งปลุกนะครับ แล้วให้แสดงบนหน้าจอนะครับ โดยขึ้นเวลานะครับที่เป็นปัจจุบันนะครับ แล้วก็เวลาที่เราจะตั้งปลุกมันนะครับ ก็คือถึงเวลาปุ๊บนะครับ เวลาเท่ากันนะครับ เราก็จะให้หลอดสว่างครับ
สำหรับ EP นี้นะครับ Practice คือการ ใช้ NTP นะครับมาแสดงบนหน้าจอแล้วตั้งเวลาตอน 50 นะครับเห็นไหมครับ หลอดไฟก็จะสว่างครับ